สมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย โดยการนำของดรสุนทรพิพิธแสงจันทร์นายกสมาคม และคณะกรรมการที่ปรึกษาอุปนายกสมาคม ได้เข้าเยี่ยมชมกิจการของบริษัท เอ ที ไอ เทคโนโลยีจำกัด โดยการต้อนรับของดรเกรียงศักดิ์ศิวสนธิวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปได้ให้การต้อนรับและร่วมหารือในแนวทางพัฒนาอากาศยานไร้คนขับเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะในส่วนของการฉีดพ่นสารควบคุมศัตรูพืชและปุ๋ยซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรให้ความสนใจและใช้บริการตลอดจนซื้อไปใช้ในสวนไร่นาพอสมควร อันหนึ่งความห่วงใยในเรื่องอัตราการผสมสารเคมีหรือปุ๋ยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ และส่วนผสมที่เหมาะสม นับเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องพิจารณาตลอดจนช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นหรือหว่านปุ๋ยก็นับเป็นเรื่องสำคัญที่ควรคำนึงขณะที่ระเบียบทางราชการยังมีข้อจำกัดในการใช้งานเช่นการใช้งานในเวลาค่ำคืน ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะกรณีของการควบคุมโรคพืชนั้นสำคัญมาก แต่การนำเอาเครื่องอากาศยานไร้คนขับไปใช้งาน ในเวลากลางคืนก็ยังมีกฎหมายบังคับห้ามอยู่ตลอดจนการนำเข้าอุปกรณ์นำเข้ามาทั้งลำนั้น มีการยกเว้นภาษีนำเข้าส่วนการนำเข้าอุปกรณ์บางส่วนมาประกอบเป็นเครื่องในประเทศ กลับมีค่าภาษีนำเข้าทุกชิ้นในขณะที่เครื่องที่นำเข้าจากต่างประเทศนั้นข้อมูลจำเพาะของการทำงานของเครื่องจะเปิดโอกาสให้ต่างประเทศที่ผลิตสามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยตรง ส่วนเครื่องที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย จะสามารถเก็บข้อมูลดังกล่าวไว้ในประเทศไทยโดยคนไทยได้นอกจากนี้นายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย ยังได้หารือในการร่วมกิจกรรมที่ทางสมาคมได้เดินทางไปลงนามความร่วมมือกับทางมณฑลยูนนานในการร่วมกันพัฒนาศูนย์ความร่วมมือพัฒนาอากาศยานไร้คนขับเพื่อการเกษตรและทรัพยากรป่าไม้ของทั้งสองประเทศอีกด้วย
เราจะสร้างแผนที่ขึ้นมาตาม
อ่าฮะ ตามแม่พื้นที่พื้นที่แปลง
พื้นที่แปลงเราอ่าแต่นี้เราจะมีโหมดอัตโนมัติก็คือจะเป็นบินในแผนที่แปลงเรา
แผนที่ตามเราเลย
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นการบอกโหมดการทำภารกิจนะครับ บันทึกได้แม้กระทั่งว่าโดรนบังคับยังไงตั้งแต่ขึ้นนะครับ
โดยการเยี่ยมชมครั้งนี้ทางบริษัท เอ ที ไอ ได้บรรยายสรุปกิจกรรมพร้อมพาคณะชมกิจกรรมของบริษัทตลอดจนชมการสาธิตการบินฉีดพ่นในแปลงนาอีกด้วย